สรุปมาตรการพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา สอง เดือน เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการการสั่งปิดของรัฐบาลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Finance by Aoffy นะคะ วันนี้ออฟก็จะมาสรุปถึงมาตรการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิดกิจการจากทางภาครัฐ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าลูกหนี้ท่านไหนที่ได้รับผลกระทบนะคะ สามารถไปขอความช่วยเหลือตามนโยบายของแต่ละธนาคารได้ มันมีข้อดียังไงก็คือว่าเป็นการพักชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ย โดยขั้นต่ำธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาออกนโยบายว่าขั้นต่ำก็คือ สอง เดือน โดยที่เราจะเริ่มจากเดือนกรกฎาคม เขาก็จะมีหลักการสำคัญหลักๆเลยก็คือจะพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย เริ่มต้นก็คือในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้สำหรับลูกหนี้ที่เป็นทั้งลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ลูกหนี้รายย่อยทั้งในส่วนของนายจ้างลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการเนี่ยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ควบคุม แล้วก็รวมถึงพื้นที่ที่อยู่นอกพื้นที่ควบคุมด้วยที่ต้องปิดกิจการ อันนี้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ที่สำคัญเนี่ยก็คือระยะเวลาที่เขาพักหนี้เราเขาจะไม่เรียกเก็บเงินทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยที่ค้างใน สอง เดือนนี้ทันที ก็คือว่าเขาจะทยอยเรียกเก็บ แต่ทั้งเนี้ยขึ้นอยู่กับนโยบายของสถาบันการเงินนั้นสำหรับลูกหนี้ท่านไหนที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนี้ สามารถติดต่อโดยตรงได้กับสถาบันการเงินที่เราเป็นหนี้อยู่นั่นเองค่ะ ออฟได้รวบรวมสรุปสถาบันการเงินที่ขานรับนโยบายหรือว่าโครงการของธนาคารแห่งประเทศไทยว่ามีสถาบันการเงินไหนบ้าง สำหรับธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาจะช่วยเหลือลูกค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี รวมถึงรายย่อยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการตามมาตรการการควบคุมของรัฐโดยจะพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สอง เดือน ทั้งนี้ใครที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างในสถานประกอบการในพื้นที่ควบคุมและนอกพื้นที่ควบคุมสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะโดยสามารถแจ้งความประสงค์ได้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยช่องทางเนี่ยสามารถแจ้งได้ทั้งที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือหน่วยงานที่ดูแลสินเชื่อของเรา หรือเราจะโทรไปที่ call center ก็ได้ค่ะสำหรับ เอส ซี บี มาตรการให้ความช่วยเหลือเป็นการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สอง เดือนเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นทั้งในส่วนของนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างในสถานประกอบการที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการการปิดกิจการของรัฐบาล ซึ่งเราสามารถแจ้งความประสงค์ได้คือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ โดยช่องทางเนี่ยสามารถแจ้งทางไหนได้บ้างก็คือผ่านแอปพลิเคชันที่เป็น เอส ซี บี Easy นะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าบุคคล หรือผ่าน เอส ซี บี Call Center หรือผ่านเจ้าหน้าที่สินเชื่อที่ดูแลเรานั่นเองค่ะ สำหรับธนาคารกรุงเทพให้ความช่วยเหลือลูกค้าเป็นการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สอง เดือนสำหรับลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี สินเชื่อรายย่อยนะคะ ทั้งในพื้นที่ควบคุมและก็นอกพื้นที่ควบคุมเนาะที่ต้องปิดกิจการ โดยที่เราสามารถติดต่อสอบถามแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะ ได้ที่สาขาหรือว่าสำนักธุรกิจทั่วประเทศ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ก็ได้ อันนี้เราสามารถลงทะเบียนได้ด้วยนะ ก็คือผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม นะคะ หรือว่า Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพ เช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้นะ สำหรับธนาคารกรุงศรีพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา สอง เดือนเช่นกันค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้สามารถแจ้งความประสงค์ได้เช่นเดียวกันเลยก็คือ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ ลูกหนี้ทั้งที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี และก็ลูกหนี้รายย่อย ทั้งที่เป็นส่วนนายจ้างและก็ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบที่ต้องปิดกิจการตามมาตรการของทางการ โดยที่เราสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านทั้ง call center เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสินเชื่อ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงศรี ดอท คอม หรือว่าจะโทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดสอง นะคะสำหรับลูกค้าบุคคลค่ะสำหรับธนาคารธกสนะคะ ก็คือเป็นมาตรการเร่งด่วนพร้อมช่วยเหลือเกษตรกร บุคคล ผู้ประกอบการ และก็สถาบันเกษตรกรนะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือจะพักชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยให้เราเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สอง เดือน ซึ่งเราสามารถแจ้งความประสงค์สำหรับผู้ประกอบการและก็สถาบันเกษตรกร สามารถแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในส่วนของลูกค้าเกษตรกรและก็บุคคลแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า ธันวาคม สิ้นปีนี้เลย ผ่านช่องทางต่างๆของธกสนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official Call Center หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือไปติดต่อที่ธกสได้ทุกสาขาค่ะ ในส่วนของธนาคารกสิกรไทยก็มีการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระเช่นกันค่ะ เป็นการพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา สอง เดือน ทั้งลูกหนี้ที่เป็นนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างที่ต้องปิดกิจการ โดยที่เราสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเนี้ยก็คือลงทะเบียนได้ทั้งลูกหนี้ที่เป็นนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างที่ถูกปิดกิจการ โดยถ้าเราเป็นลูกค้าสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสินเชื่อเราได้โดยตรงเลย หรือว่า call center ถ้าเป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อย เราสามารถติดต่อได้ที่ call center ของสินเชื่อรายย่อยนะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Official ของเขาได้ด้วยนะคะ สำหรับธนาคารออมสินก็มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี และก็รายย่อยทั่วประเทศที่ถูกสั่งปิดกิจการตามมาตรการของทางการ โดยที่เขาเนี่ยจะพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยให้เป็นเวลาถึง สอง เดือน ทั้งที่เป็นนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะของสถานประกอบการหรือว่าสถานที่ทำงานที่ต้องปิดกิจการตามมาตรการสามารถร่วมโครงการนี้ของธนาคารออมสินได้ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ เราสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นอกจากนี้ในส่วนของธนาคารออมสินล่าสุดนะเขาก็ได้มีการประกาศเงื่อนไขใหม่ด้วย เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย โดยที่ให้พักหนี้แบบไม่ต้องส่งเงินงวดด้วย ก็คือทั้งพักเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนานสูงสุด หก เดือน โดยเริ่มงวดแรกนะคะในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมสิ้นปีนี้เลย ใครบ้างที่จะได้รับสิทธิ์นี้คือช่วยลูกค้าสินเชื่อรายย่อยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นพักทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะ ผู้ที่มีสิทธิ์เข้ามาตรการนี้นะคะก็คือลูกค้าที่เป็นสินเชื่อรายย่อยไม่เกิน สองแสน บาทที่ไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันยกเว้นในส่วนของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจจะให้ความช่วยเหลือโดยการที่พักเลยทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเท่ากับไม่ต้องจ่ายอ่ะหกเดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมนี้นะโดยเราสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ที่แอป MyMo โดยจะทยอยเปิดสิทธิ์นะแบ่งเป็นสองเฟส เฟสแรกเนี่ยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะ แล้วก็เฟสสองก็จะเริ่มในเดือนสิงหาคม ยังไงก็ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะรับสิทธิ์นี้นะคะ ก็ให้ไปกดรับสิทธิ์ที่แอป MyMo นะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามมาตรการนี้ของธนาคารออมสินนะสำหรับธนาคารอาคารสงเคราะห์จะช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างที่ต้องปิดกิจการทั้งในพื้นที่ควบคุมหรือว่าอยู่นอกพื้นที่ควบคุมก็คือจะพักชำระหนี้ให้ลูกค้าทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมีสำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติก็คือจะอยู่ในโครงการ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ลูกค้าที่มีสถานะหนี้เนี่ยเป็น เอ็น พี แอล หรือว่าอยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้จะเป็น เอ็ม สิบหก ซึ่งทั้งสองกลุ่มอ่ะเขาให้ความช่วยเหลือเหมือนกันเลยก็คือพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นระยะเวลานานถึงสามเดือนคือในช่วงสิงหาคมถึงตุลาคมโดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะสามารถลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน จี เอช บี อ หรือเว็บไซต์ของธนาคารหรือ จี เอช บี Buddy Line Application นั่นเองค่ะจบไปแล้วนะคะกับการสรุปมาตรการพักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยของสถาบันการเงินต่างๆรวมทั้งหมด แปด สถาบันการเงินโดยสรุปแล้วอ่ะทั้ง แปด สถาบันการเงินนี้ขานรับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยให้พักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยที่จะมีหนึ่งธนาคารนะที่เขาจะให้พักชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนานถึงสามเดือนก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอื่นเนี่ยจะเป็นช่วงระยะเวลากรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมที่พักชำระหนี้แต่ว่าของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาจะพักชำระหนี้สามเดือนแต่ว่าจะไปเริ่มต้นที่สิงหาคมโดยที่ทุกธนาคารเราสามารถลงทะเบียนหรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสินเชื่อของเรานะได้ตั้งแต่วันที่ 19กรกฎาคมอันนี้เป็นมาตรการการช่วยเหลือเร่งด่วนสำหรับลูกหนี้ต่างๆทั้งรายย่อยหรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าบุคคลทั้งนี้มันเป็นระยะเวลาแค่สองเดือนบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยสองเดือนยังไม่ได้อะไรมากมายถ้าเกิดเรามีความต้องการที่อยากจะพักนานกว่านี้เราสามารถติดต่อโดยตรงกับสถาบันการเงินที่เรามีสินเชื่ออยู่เพื่อเจรจาถึงมาตรการพักชำระเงินต้นหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยให้ยาวนานมากขึ้นตาม curve ของธุรกิจเรายังไงออฟก็ฝากไว้ด้วยว่ามาตรการนี้เป็นการพักชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยพักนะไม่ได้หมายความว่าหนี้ลดเพราะฉะนั้นแล้วในสุดท้ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยค่ะมันจะถูกโฮแล้วก็ถูกรวมเป็นก้อนนะเพื่อไปผ่อนจ่ายหลังจากครบกำหนดระยะเวลาการพักชำระไปแล้วยังไงออฟก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะกับมาตรการพักชำระหนี้สรุปมาตรการพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินต่างๆรวมแปดสถาบันการเงินสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย